ส่วนอีกเรื่องหนึ่งหนุ่มวัย 18 ปีครับมีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากขับรถยนต์เปิดแอร์เปิดเพลงเบาๆนะครับ
ครับ อืม
นั่งจิบเครื่องดื่มสูบบุหรี่ชิลๆ
แล้ว
แต่ว่า
ความฝันได้ไหม
ได้แป๊บเดียวเพราะว่าไปขโมยรถเขา
อ่า อ้าวไอ้
คือสุดท้ายโดนจับ
<laughs> ฝันน่ะดีแต่ทำไม่ดี
ใช่
ครับ
ล่าสุดหนุ่มวัย 18 ปีครับคือบุกงานศพบ้านญาติขโมยรถฟอร์จูเนอร์ญาติไปนะครับไปขับเล่น
นี่นะฮะ
นี่บอกว่าไม่ได้เอาไปขายนะผมอยากขับเล่นเนี่ย เป็นความฝัน สุดท้ายนี่โดนตามจับนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
โอ้
มึงเฮ็ดหยังสอง บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด มึงเฮ็ดหยัง มึงจับกูได้บ่ แล้วมึงเฮ็ดหยัง มึงจับกูได้บ่ ไปขับรถแล้วมาไวแน่น่ะ มึงบอกเกี่ยวมึงจับกูได้บ่
นี่นะครับผู้ชายที่เข้าไปตบนี่คือเป็นญาติกันนะคือโมโหไงที่หนุ่มคนนี้เนี่ยวัย 18 ปีขโมยรถฟอร์จูเนอร์ของญาติซึ่งขับมาร่วมงานศพของยายทวดนะขับหายไปตั้งแต่กลางคืนเนี่ยตีหนึ่งนะครับ ญาติเขาก็ออกตามหาจนมาพบระหว่างทางก็ช่วยกันจับตัวนะครับ เจ้าของรถเนี่ยเห็นว่าคนที่ขโมยเนี่ยเป็นเหลนของเขาเองนะ
อืม
โมโหตบหน้าเลยนะครับแล้วก็เตะไปอีกที โดยบอกว่าเนี่ยรถคันนี้จริงๆเป็นรถเจ้านายผมหรอก ผมเนี่ยยืมมาขับเกือบจะได้หาเงินใช้หนี้แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อืม
นายถาวรนะครับบอกว่าตัวเองทำงานอยู่กรุงเทพ ตอนหลังเนี่ยคือญาติแจ้งบอกว่าเนี่ยมีทางยายทวดเนี่ยเสียชีวิตก็
ยืมรถนายจ้างมา
ยืม รถนายจ้างขับพาครอบครัวมางานศพ
ครับ
งานศพแม่เขานะครับทีนี้พอตีหนึ่งนะจะมาที่รถเนี่ยไม่เห็นรถครับสุดท้ายเนี่ยมารู้ทีหลังว่าคนที่ขโมยชื่อนายพิชิตชัยหรือ2ซึ่งเป็นเหลนนะขโมยไป
อืม
เขาก็เลยโมโหเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังเจ้าของคนที่ ขับรถคันนี้ ฟอร์จูเนอร์เนี่ยที่ยืมมาหน่อย
คือ
ประมาณตี 4:30ผมเดินกลับบ้าน
อืม
มาปุ๊บไม่เจอรถ
อืม
ก็เลยตกใจเลยเข้าไปถามลูกเขยลูกเขยบอกว่าไม่ใช่พ่อรถจอดอยู่ข้างนอก
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่ามาดูเลยรถจอดข้างนอกตรงไหน
อืมเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เลยนึกถึงแม่ว่าแม่
เออ
ยังไงช่วยหน่อยให้เจอรถเจออะไรเพราะเราต้องซื้อแทนเขา
อืมเหมือนใช่นี่
ใช่เหมือนใช้นี่
อืมคือจุดธูปบอกแม่เลย
ไม่ได้จุดก็
คือภาวนา
คือยกมือใช่ยกมือภาวนาก็
อ๋อ
ให้หารถเจอ
ขี่คันนี้มา
ครับ
ขณะที่ในสองหนุ่มที่ขโมยรถนะครับบอกว่าตัวเองเสพยาบ้าด้วยนะ
นั่นไง
แล้วก็อยากมีรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยนะฮะพอรู้ว่าญาติมางานศพนะก็เลยเนี่ยไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของชาวบ้านก่อนจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปบ้านญาติที่เขาจัดงานศพอยู่นะครับแล้วก็ไปรื้อค้นในบ้านเห็นกุญแจรถฟอร์จูเนอร์จึงหยิบกุญแจ แล้วก็สตาร์ทรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยขับออกมา รุ่งเช้าแวะซื้อเหล้าจิบเบาๆฟังเพลงในรถผมไม่ได้คิดเอาไปขายหรอกอยากจะทำให้ฝันเป็นจริงเท่านั้นเองเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เราจะรถไปไหนนี่
ผมไม่ได้เอาไปใส่ครับผมก็อยู่ในสตือ
เอ้า
แล้วกุญแจรถอยู่ใส่ตัวนี่
อยู่นั่นแหละครับหอยอยู่นั่น พ่อแม่ผมก็แยกทางกันเลยเป็นปม
บ่ได้เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย
เราจะรถไปไหนเนี่ยเราจะรถไปไหน
ครับผมไม่ได้เอาไปใส่ผมก็ล่องมึงเดี๋ยวนี้พ่อแม่ผม
ฮะ
เครียดหลายอย่างครับ
เสพยาด้วย
ครับก็นี่ฮะ
อ้างพ่อแม่แยกทางกัน
ฤทธิ์ของยาบ้าฤทธิ์ของเหล้าแหละฮะ
ครับ ครับ
กินไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
โดนข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
ครับ ฮะ คือมีความฝันน่ะดีแต่ความฝันมันต้องทำไม่ใช่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะฮะ
ครับ
นี่ญาติก็ไปยืมรถเจ้านายมาด้วยนะครับแล้วถ้าเอารถไปเฉี่ยวไปชนโอ้โหยิ่งวุ่นวายใหญ่แล้วเอาไปขายส่งออกไปชายแดนก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ครับ ถ้าอยากขับจริงๆน่าจะบอกเขาดีๆนะ
ครับ
ผมขอขับสักรอบนึงได้ไหมอะไรเงี้ย
ทำงานน่ะแล้วหาเช่ารถเอา
เหรอ ครับ
เช่ามาขับได้นะฮะมันก็ไม่กี่พันบาทหรอกแต่ว่าหลักการคือต้องทำงานก่อน
ครับ ใช่
อันดับแรกไปเลิกยาบ้าก่อน
เลิกยาบ้าก่อน